ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานำมาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง showcase ตัวละครซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีการ showcase ที่ค่อนข้างแหวกแนว เพราะว่าวันนี้เราจะมา showcase ตัวละครแสงมืดตัวใหม่นั่นก็คืออีนาฟแสงนั่นเอง แต่ถามว่าแหวกแนวยังไง ทุกคนน่าจะสังเกตได้แล้วว่ามันแหวกแนวยังไงก็คือเกียร์มันจะค่อนข้างดูน่ารักไปนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับ ID Overlord ที่เราเล่นมาทั้งหมด 4 เดือนแล้ว ถามว่าทำไมต้องเป็น ID Overlord เพราะว่าตัวละครนี้เราไม่สุ่มใน ID ไหนก็ตามเลยยกเว้น ID Overlord เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไม ก็คืออย่างที่บอกกันว่า ID Overlord เนี่ยเป็น ID ที่เราเล่นมา 4 เดือน ดังนั้น ID เนี้ยมีอย่างที่แย่มากก็คือเราสุ่มลูน่าไม่ออกอ่ะเราไม่มีลูน่าแสงใน ID ดังนั้นเราจึงสุ่มตัวละครนี้มาเพราะว่าเราต้องการที่จะเกม Epic Seven เนี่ยเป็นเกมที่เป็นเกมแนว turn-based ที่เราว่าช่วงหลังมันเนี่ยจะเป็นเกมที่แบบไม่ค่อยออกแนว turn-based ละจะเป็นออกแนววางกลยุทธ์สำหรับคนที่มีตัวละครแสงมืดเยอะๆถ้าเกิดจะเล่น arena นะดังนั้นเราเลยคิดว่าการที่มีตัวละครเก่งๆ จะช่วยให้ arena ได้ง่ายนี่คือจากที่เราลองไปเล่นมาเมื่อวานก็คือเนี่ยชนะไปเยอะมากนะ แต่ก็คือโดยรวมแล้วอู้มีคนลื่นด้วยโอเค แต่ว่าเราไม่เอาการบ้านเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเข้าห้องไอ้ฝึกตนเนี่ยมันจะเอาการบ้านไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เอาไปลองการบ้านดูว่าจะกันอยู่ไหมแต่ก็คือเราอยากได้ตัวละครที่มาทำให้สู้กับ arena ได้ง่าย เราก็เลยเลือกอีนาฟแสงมา แต่ถามว่าตัวละครนี้อ่ะเดี๋ยวเราพูดกันก่อนคร่าวๆในเรื่องของ arena กับ Guild War แล้วก็เรื่องของการสุ่มไหมตัวละครนี้ เรื่องของ arena Guild War เนี่ยเราคิดว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทีมบุกที่เก่งมาก แต่เรื่องการบ้านเนี่ยเราคิดว่าน่าจะไม่ไหว แล้วก็ RTA ก็น่าจะเก่งด้วยเช่นกันเราอาจจะคิดว่า RTA เก่ง ทีมบุกเก่ง arena เก่ง นี่คือสุดที่เราว่า ถ้าเกิดว่าคนที่จะสุ่มเนี่ยควรจะสุ่มดีไหม เราคิดว่าคนที่ถ้าเกิดว่ามีลูน่าแสงแล้ว หรือว่า meta ตอนนี้ไม่มีปัญหาแบบว่าบ้านเซน่าบ้านเฮดมืดบ้านตัวเจาะเกาะอะไรพวกเนี้ยไม่เคยมีปัญหา เราคิดว่าตัวละครนี้ไม่ต้องสุ่มก็ได้ ข้ามได้ แต่ไม่ใช่ว่าสุ่มมาไม่ดีนะ สุ่มมาดีกว่าอยู่แล้ว แต่แค่การสุ่มการันตี mythic ของเกมเนี้ยมันคือการที่แบบหมดเงินเป็นหมื่นอะเราคิดว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหากับ meta ตอนนี้จริงๆ หรือว่าไม่ได้จริงจัง RTA ขนาดนั้น เราว่าข้ามตัวละครนี้ไปเอาตัวละครอื่นที่มันดู Impact มากกว่านี้ดีกว่า แต่เกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นปานกลางที่ต้องการการจะเริ่ม RTA แล้วไม่มีลูน่าแสงหรือว่าบุกบ้านที่เป็นแบบว่าเซน่าแสงยูฟิเน่มืดตัวพวกเจาะเกาะโดนพี่เตสผ่าหัวหัวแดนโดนคีบกระจุยกระจายโดนตีแรงๆเจาะเกาะหน้าหายเลียดไม้แทงยับ อะไรพวกนั้นเราบอกเลยว่าการที่เอลเหมือนไอ้นี่ด้วยไอเจโนนี่ด้วย พวกเจาะเกาะลอยทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดมีอีน้ำนะเราบอกเลยชีวิตจะเปลี่ยนแน่นอนอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมา showcase กันของกิลเราว่าจะ เก่งแท้แค่ไหนเดี๋ยวเราดูอีนักกันก่อนก็คืออีนักของเราเนี่ยอย่างที่เห็นเกียร์ไว้แบบ 85 เราเลือกเป็น speed เจาะเกาะถ้าเกิดว่าไอ้จริงๆ ตัวเนี้ยเราคิดว่าถ้าเกิดจูนของให้ดีกว่านี้ก็คือขึ้นมา 90 นะ น่าจะได้เลือดประมาณ 28,000 แล้วก็ crit damage crit rate ก็น่าจะดันมาเป็นประมาณ 85 แล้วก็ crit damage ก็น่าจะ 25 มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็น่าจะเทือกๆนั้น แล้วก็ artifact เนี่ยเราเลือกเป็นออเลียสเพราะเราคิดว่า ตัวคอนมัน damage มันหลอยๆไปเดี๋ยวก็ไม่ชนะแหละ เอาห่วงคนในทีมให้ตายแบบ 100%ดีกว่า แล้วก็เราเอาข้องการเวลาดังนั้นทุกอย่างก็จะเป็น max มันปรับใหม่แล้ว เมื่อก่อนจะเป็นบวก 12 ใช่ไหมตอนนี้บวกเต็มข้อแล้ว ดังนั้นก็ไม่มีอะไรมาก แล้วพูดถึง skill แบบคร่าวๆให้ ไม่มีอะไรมาก ตัวละครนี้ passive ขี้โกงมาก เพิ่มการเจาะเกราะ 30% ของทุกคนในตี้ คือ passive ของลิงนั่นเอง แต่ลิงมันกัน 50 มีแค่ตัวมันคนเองคนเดียว แต่อิลินาฟเนี่ยให้ทุกคนในตี้เป็น passive ของ เริ่มต้นเลย แล้วก็ทุกครั้งที่คนถูกโจมตีจะดัน turn 10%เหมือนอาราเวล ต่างกันตรงที่อาราเวลโดนตีตัวมันเองมันไม่ดัน ไอ้นี่โดนตีเดี๋ยวตีหมู่ดันหมด ก็คือตีกี่เป้ามันก็ดันหมด โดนเอดาไฟนี่คือแบบลั่น2ลั่น3นี่คือแบบได้ turn ประมาณ 10 20 รอบได้ล้อเล่นไม่ขนาดนั้นแต่ก็ถึกๆนั่นแหละ แล้วก็มี skill 3ที่เป็นการตี injury ตัวละครนี้เป็นตัวที่แปะ injury ดีมาก เราถึงบอกเป็นตัวละคร arena Guild War ทีมบุกที่ดี แล้วก็จะทำการล้าง debuff ก่อน 2 ชุด แล้วก็มอบ buff ทรหด2 turn นี่คือจุดที่ทำให้เราคิดว่ามัน RTA เก่ง เพราะเวลาคนเจอตัวละครนี้เขาจะเอาลูน่าแสงมาแก้ แล้วตัวละครนี้มันดันล้าง debuff ได้ด้วย ถ้าเกิดมันมีแค่ลูน่าแสงตัวเดียวแล้วไม่มีตัวตาม แล้วตัวละครนี้มันแบบว่ามันได้ turn พอดี มันก็สามารถกด skill 3เพื่อล้าง debuff ที่เป็น seal กับห้าม buff ได้ แล้วก็จะแปะทรหดคือเป็นเพิ่มป้องกันแล้วก็ resist ถึกมากๆล้างไม่ได้ด้วย โดนยูฟิเน่ก็ลบไม่ได้ครับไม่แบบถึกอยู่พอตัว แล้วก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ตีแรงตามสเกลเลือดก็คือบิวเลือดเยอะๆนั่นเองเหมือนกับพวกลาวีมืดชูมืดอะไรพวกนั้น แล้วก็มี skill หนึ่งที่เป็นโจมตีด้วยดาบแล้วก็ทำ damage บางส่วนมาเป็นทางชีวิตก็คือดูดเลือดนั่นเอง แล้วก็ injury เพิ่มด้วย แต่ injury อันนี้ไม่เยอะแค่ 10% skill 3คือ injury 20%ถ้าเกิดว่าเราใส่เซต injury ก็จะ injury เพิ่มเข้าไปอีก แต่เราคิดว่าคงไม่จำเป็น เราไปเน้นที่ประสิทธิภาพการใช้งานดีกว่า เราไม่ต้องรีบ injury ขนาดนั้นเพราะสมัยนี้มันไม่ต้อง injury ขั้นเร็วขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเราอยากให้มันเร็วขนาดนั้นเดี๋ยวเอาหมอเลไปใส่เพิ่ม ค่อยว่ากันอีกทีว่ายังไงนะ แล้วก็อันนี้คือจุดที่เราโกงมากก็คือเป็นการ soul burn ใช้แค่ 10 soul ใช้ soul น้อยมาก แต่ว่าจะทำ damage แรงขึ้น แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมของ 50%ของเลือดที่เป้าหมายได้รับ แปลว่าถ้าเกิดสมมติศัตรู injury อยู่ที่ครึ่งหลอด one shot แน่นอน ไม่ต้องครึ่งหลอดก็ได้เอาสักประมาณ 60-70%ก็คือแบบตาย เดินแบบ injury ไปหน่อยหนึ่งอะโดนตีปุ๊บทำ damage เพิ่มขึ้นมันก็ตีแรงเพราะมันเป็นสาย critical crit damage มันก็ตีแรงปุ๊บพอตีแรงปุ๊บโดน damage เพิ่มเติมอีกตาย แล้วก็ดูโอไม่ได้แต่คิดว่าคงไม่จำเป็น เราคิดว่าทางเดียวที่จะรอดจากการ soul burn นี้ก็คือต้องเอาเบเลียนมา หรือจะเอาตัวละครที่เป็นแบบว่ามี barrier ให้ เพราะว่าไอ้ damage เพิ่มเติมของเลือดเนี่ยมันนับ barrier ด้วย ก็คือมันจะไม่ barrier เนี่ยทำให้ป้องกัน one shot ได้ ก็ ไปลองเล่นกันดีกว่าว่ายังไงกับอีนับแสงว่าน่าสุ่มหรือไม่ลองตัดสินใจดูเอาเดี๋ยวท้ายคลิปมาดีทีว่าความคิดเราจะเปลี่ยนไหมเพราะตอนแรกเรายังไม่เคยลอง Guild War เราลองแค่ arena อย่างเดียวเราชอบมาก แต่ว่าเราคงไม่สุ่ม ID หลักเพราะอย่างที่บอกไปว่า มันไม่จำเป็นต่อ ID เรานะโอเค นี่ก็คือจะเป็นบ้านแรกของเราอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราอยู่กับ ID ที่เล่น4เดือนนั้นกิลคง ranking ไม่สูงมากแต่อย่างน้อยก็มีซีน่าแสงให้ทุกคนลองเล่น แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นไปว่ามันเป็นบ้านที่ผู้เล่นใหม่มากๆเพราะว่าเซน่าแสงมันต้องเอาตัวละครยีหลังสุด เพื่อให้ passive ลั่นได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าคนนี้ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า damage เซน่าแสงที่แบบว่าโดนธรรมดา10,000เนี่ยจะโดนแองมืดเท่าไหร่นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นบ้านบนจะเป็นผีทะเลนะครับ ID นี้ก็คือโชคดีมากมีผีทะเล ตอนที่ตู้มันจะออกพอดีทำให้เราสามารถรอดจาก meta ที่แสนโหดร้ายขึ้น 1,600 ใน rank RTA ได้ต้องขอบคุณผีทะเลเจนัว meta โกงๆเราบอกเลย RTA season นี้ขึ้นยากมากเพราะว่า มันต้องมี combo โกงสักอย่างอะถ้าไม่มี combo โกงสักอย่างนี่ขึ้นได้แบบทรหดมากมันเริ่มเกมมันจะเปลี่ยนทิศทางแล้วอ่ะก็มีอีนัฟเป็นอย่างนี้ แล้วก็แองมืดเป็น resist ไวเวิร์นที่จริงปกติก็ใส่เป็นปืนฉีดน้ำก็ลงไวเวิร์นแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นเทียนชั่วคราว เพื่อไม่ให้ มันตายก่อนไวแล้วก็มีเป็นลาวี่นะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีเซน่าแสงที่เป็นตัว ตีเจาะเกาะก็คือตัวเนี้ยจะไม่มี damage เลยจะมี damage แค่ 3F อย่างเดียวแล้วก็มันฆ่าแองมืดไม่ได้ด้วยซ้ำเดี๋ยวเราให้ดูว่ามันจะเบาหยองขนาดไหนแล้วก็แลนดี้อันนี้คือสิ่งที่อันตรายมากแลนดี้มี skill เจาะเกราะที่ skill 3ก็จริงแต่ skill 1กับ2เนี่ยมันไม่มีเจาะเกราะถ้าเกิดว่ามันกด 1 2 1 2 รัวๆอีนับโดนรัวๆมันก็ตายเหมือนกันดังนั้นเอาแองมืดไปล่อจะได้ปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจไว้เพราะอย่างน้อยเราคิดว่า skill 3เนี่ยเบาลงเยอะมากถ้าเกิดว่ามันมีอีนับอยู่ในตี้นะแต่ก็ยังเจ็บอยู่ดีแต่จริงเอาลาวี่ที่เป็น bruiser ไปมันจึงไม่ตายโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าโอเคบ้านบนไม่มีอะไรมากบ้านของผู้เล่นใหม่ก็คงไม่มีอะไรซับซ้อนเราก็โดดหยองหยองหนึ่งทีนะ เราคิดว่าจากภัยอันตรายของเราเดี๋ยวเราลองดูว่าเราหลับใครได้ไม่ได้ใครที่ไม่หลับเราซัดคนนั้นแหละ ไปเลยหมอ
Life or death, the dark shroud of death is coming over.
หมอจัดการปัญหาได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะเขาเป็น หมอ เชื่อพี่พี่เป็นหมอ
I hope you find it
หมอโยนขวดไป สวยหมอรับ หมดหมอรับหมดงี้เราตีเบลเมอร์ดีกว่าเพราะเบลเมอร์
Worry not. Every darkness
น่าจะฆ่าง่าย
be all right. Let's not do this. Huh?
โอเคเบลเมอร์ตายละ นิ่มมาก
Your guard is down.
มือใหม่เขาไม่บิวถึกหรอกเขาบิวนิ่มไปเล่นอะไรเรื่อยๆ oh my god bye bye ลา
Hey,
วีไปอีกหนึ่งตัวเลย
like these guys.
เอ้ยเคาน์เตอร์เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> มันเคาน์เตอร์ด้วยเว้ย มันสู้ชีวิตจังเลยลาวีตัวเนี้ยให้ยา
Now that I'm all let's do this for real.
อยู่ดีๆตก meta ไปก็ไม่เอาตาย ไปเลย
Let's see what you can do.
ตก meta ไปซะ แต่จริงๆถ้าเกิดเนี่ยลาวีไปสู้กับอีนาฟอีนาแพ้นะเพราะอี นาฟมันแก้ตัวเจาะ
You trying to start something?
เกาะ ถ้าเกิดเจอลาวีแบบธรรมดานี่โดน injury มันก็สู้ไม่
How's this, you arrogant
ได้ แต่ก็แข่งกันแหละว่าใครจะ injury ได้ดีกว่าแต่ถ้าวัดกันตรงๆแล้วว่าลาวีชนะ แล้วว่าลาวีชนะอยู่ดีต่อให้มัน injury แบบแข่งกันอะโอเคมา showcase นะดูกันว่า damage ของเซน่าแสงที่ทุกคนกลัวนักกลัวหนาจะตีเข้าแองมืดเท่าไหร่ปกติจะโดนที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000นะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเท่าไหร่อ่ะเอาโรเวลขอก่อนขอละคิวก่อนอ่ะไม่เป็นไรเราให้โรเวลก่อน ขอยาโรบับเราก็พอ โอเคไม่ออกอ่ะคนนี้เลือด 23,000 อาจจะ damage สัก 6,000 7,000 ถ้าเกิดปกตินะแต่ว่าเราบอกเลยว่าไม่ถึง 2,000 2,400 โอเคแองมืดเรานิ่มไม่เป็นไรอ่ะตีนี่ไปตอนนี้เราคิดว่าคนที่น่ากลัวที่สุดคือไอ้ตัวนี้นะเพราะอย่างที่บอกไปว่าคนเดียวที่จะบึ้มตี้เราตอนนี้ได้ก็คือลาวีไอ้แลนดี้เดี๋ยวเรากด skill 3เพื่อให้เราถึกขึ้นเผื่อมันจะ 1 2 1 2 2 1 เราจะได้ไม่เป็นไรแล้วก็ injury มันด้วยจะได้ตายไวๆนะ ที่จริงเราน่าจะลองตีอโลเวลไปมันจะไม่เสียเวลาเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีอโลเวลไปที่หลังเพราะเดี๋ยวให้อโลเวลมันได้ turn มันจะได้ตีแองมืดแล้วก็ลั่นเทียนบ่อยๆเนี่ยจะลั่นเทียนแบบนี้ ถ้าเกิดว่าแองมืดเนี่ยลั่นเทียน2รอบ ก็คือ2 turn หนึ่งลั่น1ครั้ง1 turn มันจะไม่แองมืดเนี่ยมีความสามารถที่เรียกว่าอมตะ24ชั่วโมงนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เจ๋งมากแล้วก็ buff ดาบเรื่อยๆอมตะเรื่อยๆก็ล่อมือล่อเท้าแบบนี้ได้เรื่อยๆเป็นเรื่องที่ดีมากอ่ะตีไปโอเคเคาน์เตอร์ละ เทียนลั่นไหม ลั่นพอดีอันเนี้ยครบ2รอบแล้วแปลว่าเดี๋ยวรอบหน้า
Too bad.
ที่แบบอมตะเหลือ1 turn เนี่ยมันก็จะกด ulti ได้
Shall I let you dream endlessly?
แต่ว่า เราปา ulti ลาวี่ไปก่อน
Enormous strength.
ลาวี่นี่เก่งมากถ้ามี buff ดาบนะไม่มี buff ดาบก็เก่งแต่ว่าอาจจะเก่งน้อยกว่า โอเคเคาน์เตอร์มา สวย
Bon voyage.
สวย เรือจะมาละ สวยเห็นไหมป่ะได้ turn รัวมากนี่ speed แค่140นะ
Deal with it.
เราว่าเราปล่อยให้ลาวิชแลนดี้เรือชนดีกว่าเราปล่อยให้แลนดี้เรือชน แบบเจตนาเลย
Give in to despair.
เราตั้งใจให้มันเรือชนเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าไอ้นี่คือที่จริงเรา soul burn เนี่ยมันตายแล้วแต่ว่าไม่เอา เราอยากรู้ว่าแลนดี้เรือชนจะเป็นยังไงเพราะเราเลยบอกไปแล้วว่าผู้เล่นใหม่แลนดี้อ่ะเขาไม่ build ถึก build มืดเขาไม่ build ถึกเขา build damage เพราะเขาต้องเอามาลงผ่านด่านเอามาเล่นแบบ speed ดังนั้นเขาคง build เป็น damage มาดูกันว่าแลนดี้ที่เป็น damage จะสามารถเอาเราลงไหมเดี๋ยวค่านี้ก่อน
Justice will be met!
โอ้โห soul burn เท่มากๆโอ้โห damage ไม่มีเพราะว่า injury ไม่เยอะ แต่ไม่เป็นไร
Prepare yourselves.
เรือมา ขอเรือตึงๆแล้ว โอเคเราก่อน
I hate darkness.
ขอเรือตึงๆ แลนดี้เอาเรือมา
Can become your light.
โชว์ให้ดูดิว่า เรือ ผู้เล่นใหม่มันแรงแค่ไหน
Just as I planned.
เลือดคนนี้อยู่ที่16,000แปลว่าน่าจะเป็นแลนดี้มาตรฐานที่แรงนิดนึงไม่แรงเวอร์ โอ้โห อีนับ
Shall I let you dream endlessly?
อีนับบอกได้อยู่ไหมถ้าเกิดว่าแลนดี้ไม่1-2แล้วว่าอีนับก็ยังรอด อันนี้ตายแล้วโอเคแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันตีเดี่ยวมันตีแค่ไอนี่แหละแองมืดคนเดียวแหละราคานี้
Over here. Talk to me.
เรียบร้อยเห็นไหมทนไหวสบายถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยเลือด20,000ถ้าโดนเรือชนก็ประมาณนั่นแหละตาย มันไม่ประมาณเท่าไหร่ประมาณตายนั่นแหละ โชคดีที่แบบอีนับช่วยให้เราคิดว่าตัวละครที่มันเป็นแบบจอเกาะไม่ลอยอ่ะพวกจอเกาะประมาณ50 60อะไรแบบเนี้ยมันก็ยังตีแรงอยู่ มันยังตีแรงอยู่นะแต่เราคิดว่า พวกที่เป็นเจาะเกาะ 100% แบบเซน่าพวกที่เจาะเกาะ100แล้วไม่คีอ่ะ
Doesn't your
damage จะหายไปทั้งหมดเลยดูเนี่ยเซ น่า
belong to me?
damage เท่าไหร่200 1,400ไทยา
I hate getting.
อย่าลืมด้วยว่าอีนะที่มาโชว์วันนี้เวลแค่85 4ชิ้น ดังนั้น ชิวๆวันนี้
Well, at least I survived, I guess.
อีนับเราเก็บ หมดในบ้านผู้เล่นใหม่ป่ะเดี๋ยวหาบ้านที่มันดูตึงกว่านี้หน่อยดีกว่าจะได้เพิ่มแรงกดดันให้อีนับคนจะอยากสุ่มมากขึ้นป่ะ โอเคนี่ก็คือเป็นบ้านหลังที่2ของเรานี่เฮดมืดนี่คือตัวละครที่หยุดเฮดมืดแบบ 100% แล้วคือว่าถ้าเกิดอีนับออกแบบมาเพื่อแก้อะไรมันคงไม่ได้แก้ตัวละครอะไรนอกจากเฮดมืดแล้วเพราะว่าเฮดมืดตอนนี้มัน buff มาแบบ overkill มากๆมันเป็นตัวละครที่เจาะเกราะ 100% ทุก skill แล้วก็ตีแรงมากๆแล้วไม่คีด้วยนั้นอีนับเนี่ยจึงเป็นอะไรที่แบบว่าแก้ทางเฮดมืดแบบจังๆเลยเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น RTA แล้วเรามีเฮดมืดแล้วซูมีอีนับถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างกับอีนับเฮดมืดจะไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวหยุดเฮดมืดแบบจริงจังเลยแล้วก็เราสุ่มมาเพราะว่าเราเกลียดมันด้วยแหละแล้วก็เอาแองไม่ใช่แองอาดินแสงไปด้วยเพราะว่าเราอยากโบ้หัวไอ้นี่ให้ตายให้ไวที่สุดแล้วก็เอาแองมืดไปเพราะเดี๋ยวมันจะชุบไม่รู้จะชุบโฮลี่แซกหรือว่าชุบจากเดซิน่าปลอดภัยไว้ก่อนนะแล้วก็บ้านล่างของเราจะเป็นทีมที่ดูพิลึกนิดนึงฮอสตูกันบ้านก็พิลึกนิดหน่อยถ้าเกิดว่าสมมติสตูมีเป็นลูน่าแสงเร็วไม่ต้องห่วงเรามีอาคาเทสเดี๋ยวจะดัน turn อาคาเทสก็จะดัน turn สู้แล้วก็เดี๋ยวจะล้าง debuff อะไรก็ว่าไปแล้วให้รันปาดมาเจโนก็ยืนแล้วก็ มีเป็นไอ้นี่โดนปาดมาก็เจ็บนิดหน่อยก็ซัดหน้ามันแรงๆ ตามสไตล์ของบับบับบีบีบีเคเคเคนั่นเอง แล้วก็ buff มาใหม่ก็มีของรักมีแบบอมตะหนึ่งรอบ แล้วก็มีตายตายก็ตีอมตะอีกหนึ่งรอบ อมตะ2อัน แค่นี้ก็แบบโกงมากๆแล้ว แล้วก็เจนัวก็คือเจนัวไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว เจนัวอันเอลธรรมดาธรรมดาปะเดี๋ยวมาดู damage ที่เฮดมืดจะทำกันว่าหน่อมแนมแค่ไหน เรา buff ก่อน
I
คนนี้เฮดมืดเร็วสุดในตี้
the power
ช่างพิสดารเสนี่กันไรแต่ไม่เป็นไร
to take another's life.
แค่มันยาน ตีใส่ ไอ้นี่ให้ buff ดาบหายก็ พอ
Is that all you're capable of?
เพราะถ้า buff ดาบหายเดี๋ยวเรากลัวจะช้าไปหน่อย
Then you're better off dead.
โอเคมาตีนะ damage แค่3,000ดูเลือดที่ลด นี่คือเลือดที่หายไป
I can do it too.
แค่นั้นเลือด 16,000โอ้โห ตายลาก่อนยูฟิเน่ไม่น่ารอดหรอก
You've suffered so much.
โหนิ่มมาก อ๋อเรามาก่อนเหรอโอเคไม่เป็นไรเราตีนี่
Hate me if you will.
ยิ่งมันตายไว้ยิ่งปลอดภัยเพื่อมัน เคาน์เตอร์เอลบิทแล้ว
Hate me for failing to protect you.
ก็ดาบหัก เอาให้ชัวร์ดีกว่า โอ้โห คนนี้โคตรนิ่ม
Don't worry, I'm here.
ไม่ได้โชว์อะไรได้เนี่ยถ้ามันนิ่มขนาดนี้
No doubt in my bones.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้ดู damage เฮดมืดอีกรอบ
I will cut you down.
เพราะตอนนี้เรามี buff แล้ว ถ้าเกิดเฮดมืดมันลบ buff มันจะตีเบิ้ลใช่ไหมล่ะ
Can I go home
เดี๋ยวให้ดู ลืมดูเลือดเฮดมืดเลยเฮดมืดเลือดเท่าไหร่ เฮดมืดเลือด19,000โอ้โห มัน ตีเข้า 700เพราะ
We still have hope.
อย่างที่บอกไปว่า buff ไอเนี้ยให้ทุกคนไอการเจาะก่อนเนี่ยให้ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นไอ้นี่แทงก็ได้ ให้อาดินแทงก็ได้ ใครแทงก็ไม่ต่างกันอ่ะ แต่คนนี้เลือดแค่19,000ไอ้นี่มันนุ่มนิ่มจังเลยหรือว่าอาดินเราแรง น่าจะเพราะอาดินเราแรงโอเคแล้วเดี๋ยวเราอันนี้ชุบแล้วแต่อย่างที่บอกไปเดซิน่ามันไม่ฟื้นแล้วเดซิน่านี่ไปแล้วไปรับแล้วเราปล่อยเฮดมืดไปแล้วเพราะเฮดมืดเนี่ยเป็นตัวละครที่ไร้ประโยชน์ทันทีถ้าเกิดว่าอยู่กับอีนาฟเราไม่ต้องยุ่งกับมันเลยเรากระทืบไปนี่ไป
Anybody there?
กระทืบนี่ แล้วก็ไอ้นี่จะไม่ตีตัวละครแองมืดเพราะว่า มันจะตีแต่ตัวละครธาตุแสงมันเป็นตัวละครธาตุมืดแล้วก็ตีไม่เข้า
As long as
เราอยากให้มันลองเคาน์เตอร์จังเลยเคาน์เตอร์ดิโอ้โหนุ่มนิ่มมาก
I
มันนิ่มเกินอ่ะไอโยวันนี้กิวน่าจะแบบไม่แข็งเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรอ่ะตีมาตีมาเนี่ย800โอ้โหแต่มันไม่
Power of all.
แต่ปกติมันแรงนะถ้าเกิดว่าต่อให้มันหลบอ่ะเพราะมันเป็นตัวที่มันตีไม่คีอยู่แล้วมันทำให้มันตีพวกแบบ ตัวหลบมันก็ยังแรงอยู่โอเคลู น่ามาก่อนรันกับดัก
Above all, sharpened spear
ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา
is a cruel
เราทำไงต่อเดี๋ยวเรากด skill 3 skill 3เลย
Brace yourself.
เผื่อเจโนได้ buff ดีๆมาแจกทุกคน
Mind.
จะได้เป็นเกียรติซึ้งใจหลาย
What drives me.
นะแล้วเดี๋ยวเรากระทืบเคนก่อน
It's just one thing after another, isn't
โอ้โห buff อะไรบ้าง buff ชุบ buff immune barrier โอเคไรประโยชน์ทุกอันเลยไม่เป็นไรการกระทืบมันก่อน
it? <laughs> Your guard is down.
แล้วเคนมืดก็เตะมา แล้วเราก็ดัน turn มา
Yeah, at this point, I should just end this now.
แล้วรันก็ปาดมาหนึ่งทีรัน damage มี2อย่างไม่ damage ก็ของไม่ครบ ซิลเวอร์เลนด้วยจะเอาเคนมืดคีบเหรอให้ยาคนนี้มันมีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเหลือเกินติดอย่างเดียวเรา BBK โป้ง ไม่ตายไม่เป็นไร เรา
Get a load of these guys.
บ้งใครดีเราคิดว่าไอ้นี่บ้ง one shot ได้เราบ้งไอ้นี่เลย โป๊ะโป๊ะ ตื
Let's see what you can do.
ด จ้า เรียบร้อยแล้วเราก็ดึงใครมามันก็ตายอ่ะ
Really talk this out,
ดึงเจโนก็ได้
but in my power.
โชว์พลังให้รู้ว่าเองเป็นธาตุน้ำแล้วกลัวที่ไหน
Let's not.
Soul Burn ทุกความสะใจ
Huh?
ป่ะป่ะ เป็นไงล่ะพลังแห่งธาตุไฟตีธาตุน้ำมีแค่ Epic Seven เท่านั้นที่ทำอะไรอย่างนี้ได้
See?
โอเคเดี๋ยวไป
That's why you look before you strike.
หาบ้านต่อไป ต้องมีบ้านสักบ้านที่แข็งแหละเดี๋ยวเราไปหาบ้านที่มันแข็งกว่านี้ให้มาโอเคนี่ก็คือเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเราคิดว่านี่จะดูดีที่สุดในทั้งหมดที่เราลอง survey มาดูแล้วซึ่งก็คือมีเป็นตัวละครที่เป็นทีมอันนี้น่ากลัวอยู่แต่วิวมืดอาจจะไม่น่ากลัวมากแต่ว่า2ตัวนี้ปกติถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่เจออย่างเงี้ยเราบอกเลยว่าสาหัสถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนที่เราเจอทีมเนี้ยโดยที่เรายังไม่มีอีนาฟเนี่ยเราก็บอกเลยทีมนี้บ้านนี้เราไม่บุกนะเรากลัวเพราะมันน่ากลัวจริงเขาแบบว่าถ้าเกิดวิวมืดมันโหดแล้ว2ตัวนี้มันคือ damage หมดเลยแล้วถ้าเกิดค่านี้ได้อันนี้ก็ยังมีชุบแล้วก็มี passive ลั่นมันต้องเลือกคือในการสู้ทีมนี้มันยากตรงที่ไม่ว่าเราตีใครเราจะงานเข้าถ้าเราฆ่าวิวมืดก่อน damage ไม่มีแต่ว่าตัวละครนี้ก็จะมี buff ที่น่ากลัวแล้วก็ตีแรงแล้วก็ลั่นรัวๆแล้วก็ถ้าเกิดเราตีนี่ก่อนไอ้นี่ก็จะเซียน่าก็จะคั่ง ulti ก็เก็บหมดตี้แล้วก็วิวมืดก็ไล่หล่อลอยฟรีถ้าตีนี่ก่อนเนี่ยก็โดน2ตัวนี้ลุมตีตายซึ่งมันเป็นอะไรที่ว่าหนักหนาสาหัสมากแต่ว่าโชคดีที่เกมฟ้าประทานให้อีนาฟแสงมาดังนั้นก็คือเราจะมีอันตรายแค่ตัวเดียวก็คือจะเป็นวิวมืด ถ้าเราจัดการวิวมืดได้ก็ easy แล้วดังนั้นเราจึงเอาแองมืดไปด้วยอย่างที่บอกไปว่า สตูตีไม่เข้าสักตัวตอนนี้ damage มีแค่ตัวเดียวที่นับเป็น damage จริงๆอ่ะคือวิวมืดดังนั้นหวังว่าจะไม่โดนวิวมืดป่าตายเราจึงเอาหมอเลไปหมอเลอย่างที่บอกไปว่าอีน้ำมันเป็นตัว injury ยิ่ง injury เยอะหมอเลจะยิ่งเก่งเพราะว่า skill หนึ่งมันตีแล้วทำ damage ตาม injury ยิ่งสตูตี injury เยอะหมอเลจะเป็นตัว damage ฟรีๆเลยแล้วก็เราทำ build speed เร็วหวังว่า คือถ้าเกิดว่าวิวมืดมันเร็วกว่าเราเราก็จะโดนตีไม่แรงเราคิดว่าเราคงไม่ตายถ้าวิวมืดช้ากว่าเราเราก็สามารถหลับและดัน turn ได้เราคิดว่าหมอเลจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับกรณีของทีมนี้แล้วก็ทีมล่างของเราจะดูเป็นแบบโอ้โหพี่ namwan บอกว่าวันนี้กิวผู้เล่นใหม่เล่นไอเดียว่าหลอด4เดือนแล้วมาโชว์อย่างเงี้ยเหรอจะมาโยนเกมได้ไงเนี่ยเอาตัวคอนเวล40 3ดาวมาเล่นอย่างนี้มันเล่นอย่างนี้โยนเกมใน content ใช่ไหมพี่ใช่แล้วนี่คือ content แต่ว่าคนที่ติดตามช่องเราจะรู้ดีว่าอันนี้ไม่ใช่ของเล่นเดี๋ยวไปดูข้างในเอาว่ายังไงแล้วก็มีอาบิเกลช่วยให้มันไม่ตายเพราะว่ามันคือ damage ธาตุไม้2ตัวแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็เอาตัวธาตุไม้1ตัวไปล่อนักวอลเพราะว่านักวอลมันเก่งกาจสามารถแต่ที่จริงเป็นใครก็ได้แหละไม่ต้องเป็นดิสนาก็ได้เอาจริงๆเป็น damage ธาตุไม้ก็ได้แต่ที่ไม่ใช่เซรีนเขาเดี๋ยวมันไม่หายตัวเอาลิงดีกว่าเดี๋ยวหาว่าเราไม่เก่าเกมเอาเป็นลิงนะโอเค let's go บ้านล่างนี่ไปดูเอาหน้างานไม่อธิบายแต่บ้านบน คิดว่าโอเค วิวมืดช้ามากเราน่าจะกระทืบวิวมืดตายก่อน เพราะเราคิดว่าอินนับเรามันตีธาตุมันเป็นธาตุแสงตีธาตุมืดมันคี แล้วเราก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะจัดการปัญหาอะไรต่อแล้วก็ buff ดาบต่อให้ตัวคอนสเกลเลือดเนี่ยได้
Please,
buff ดาบมันเพิ่ม
filthy creatures.
attack ได้น้อยเพิ่ม damage ได้น้อยแต่โดยรวมแล้วมันก็ดีกว่าไม่มี
Time to tear them to pieces.
มีดีกว่าไม่มีตอนนี้หวังอย่างเดียวว่าจะคี ถ้าไม่คีก็
I will not give in to despair.
ไม่เป็นไร เราคิดว่าวิวมืดป่ารอบเดียวเราไม่ตายหรอก คิดว่า โอ้ท่าสวยมากโอเคนี่คือตายแน่นอน damage 10,000เดียว
Do you smell
มันไม่แรงเพราะว่าทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าเกียร์เวล85นะอย่าเพิ่ง
that? Death.
กระทืบเราโอเคมันตีอิลินาฟแต่อย่างที่บอก
This is getting old. Shall we put an end to this little game?
ไม่มี damage 6,000 น่ารักมากวิวเฮดมืด
Can I go home after I
Easy does it.
ตัวละคร meta ที่แบบกด
kill this one?
ulti แล้วบ้านบึ้มอย่าลืมนะมันมี
Life or death,
buff อันนี้นะถ้าเกิดเฮดมืดมี
pick your poison.
buff อันนี้ damage 2เท่าปกติจะโดนที่ประมาณ 18,000 19,000 20,000 กว่าอยู่ที่ว่าโดนยังไงแต่นี่โดนแค่
Like I promised.
น่ารักมาก 6,000 จาก 18,000 19,000 เซน่าแสงเลือด 30,000 เลือด
Stand by your side until death do us part.
30,000 นะ ulti 2,800
Do not
3F เอ้ยเด้งจากไอ้นั่นไอ้ที่มันเด้งเป็นบรรทัดหลังๆอ่ะมันคือเนี่ยทำ
surrender.
damage เพิ่มเติมอันนี้คือไม่ลดนะจะลดแค่เจาะเกาะร้อยแต่ลดแค่เจาะเกาะร้อยเนี่ยก็คือเบาหย่องและปกตินี่ไอ้ตัวนี้มัน skill ที่นี่คือแบบหน้ายู่กันหมดอะแต่นี่คือแบบ healthy ชื่นใจนะแต่ ข่าวร้ายคือตอนนี้หมอเลเลือดน้อยสุดแปลว่ามันจะกระทืบหมอเล
Over here. Getting hurt.
หมอเล 3F ด้วยโอ เคมันแรงเพราะ
Worry not.
3F
The doctor is in.
ทำไมเราไม่ skill 2 ไม่เป็นไร
Hear my voice.
มันนี่หลับแล้วเรายังไม่อยากปลุกมันเราเป็นคนมีมารยาทดีเราตีนี่ก่อน มันจะ injury ไปค่อยค่อย injury ไปเรื่อยๆนะก็เป็นเรื่องที่เจ๋งดีเราก็ตีนี่อีกรอบ
Anybody there?
แล้วเราก็ skill 2หมอเล
Rest.
Do you smell that?
3ดีกว่า
When this all runs its course,
3และ 2 หมอเลดัน turn ไวมากเพราะพวกนี้มันช้า
will the damned be like?
บ้านเด็กมันไม่เร็วแต่ว่ามันก็บิวถูกนะบิวเลือดเยอะถูกละ
Oh, you're not an excellent patient in need of treatment.
แต่ว่าเสียดาย ที่มาเจออีลีนาฟ meta ตอนนี้พอดีเดี๋ยวโดนปั่นแห้ง damage 900 กับ 1,700น่ารักมาก
You're beginning to bore me. You're the future of the wind.
เราคิดว่าเนี้ย one shot ได้เพราะเรามี Venom เพิ่มแล้วก็ detonate พิษด้วยน่าจะไม่รอด
This is the price of lives lost.
ตุ้ม ไม่ตาย
Life or death.
ไม่เป็นไรหมอเลปิดฉากก็ได้
Poison.
เราดูว่ามันจะแรงมากกว่านี้แต่ว่าไม่แรงขนาดนั้นเดี๋ยวนี้วนมากี่ turn แล้วเนี่ยทำไมมัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเลยมันมี
Getting hurt.
ulti อีกแล้วให้ยาแต่อย่างที่บอกไปว่าไม่เป็นไร
Sometimes darkness
ไออัน skill หนึ่งของอีนาฟเนี่ยมันตีดูดเลือดด้วยมันทำให้
can become your light.
ยิ่งแบบไอเนี่ย ไร้ประโยชน์เข้าไปใหญ่เลย
Worry not.
โอเคเราหลับ
The doctor is
ไม่ได้มันมี immune ไม่ เป็นไร
I don't have the time
มัน skill มา ulti แรงๆของที่เฮดมืดเคยใช้ตอนนี้ก็ damage เหลือแค่
for stupid toys.
5,900 เพราะโดน Venom โดนนู่นโดน
Can I go home after I kill this one?
นี่ไม่รู้คนนี้ build counter ไหมแต่ ว่า
Hear my voice.
โอ้ ulti แรงกว่าปะแล้วว่า skill หนึ่ง Soul Burn แรงกว่า ulti เพราะอย่างที่บอกไปว่า damage เพิ่มเติม 50% ของเลือดเนี่ยมันน่าจะดุ้งหยงอยู่ulti Soul Burn เดี๋ยวหมอเลตีอีกรอบก็น่าจะตายละ ปุ้ง
Do you smell that?
โอเค ตาย ปุ้ง
That's the smell of death.
ตาย แล้วว่าเราน่าจะเข้าใจผิดเรื่องไอ้ 50% ของเลือดเนี่ยมันคงไม่ใช่ 50% pure ๆมันน่าจะมีอะไรสักอย่างแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่โอเค
Your final image
อันนี้ entertain ละมา
will stay with me forever.
พี่ยามโชว์ให้โลกรู้ว่าเองแค่เวล40ก็เพียงพอแล้ว
Why feel so indebted?
ซีอุงลิงไม่ติดไม่เป็นไรสหัก buff ดาบ ไม่เป็นไรเลือด 12,000
Comes unexpected.
หอกปิเป็ด อะไรคือหอกปิเป็ด โอ้โหมันห่วยมากของมันห่วยมาก มันฆ่าไอ้นี่ไม่ได้ด้วยซ้ำ โอ้โหสะท้อนไม่ตายแต่ไม่เป็นไร skill หนึ่ง
I didn't want it to come to this.
โอเค เรา ลบ เรากลัวซาฮักไหม ที่จริงก็กลัวแหละเรากระทืบซาฮักไปเลยเหรอ หรือจะฆ่านักวอร์เดียเราว่านักวอร์น่าจะละอายกว่าหรือเปล่า แต่ที่จริงเราปล่อยให้นักวอร์ได้เพราะว่านักวอร์ตี skill หนึ่งมาเราก็จะได้ passive เรื่อยๆเพราะมันไม่คีหรือเราจะฆ่าไอ้นี่ เพราะไอ้นี่มันฆ่าง่ายเพราะไอ้เนี่ยเดี๋ยวเธอหน้ามันก็ตายละไอ้เนี่ยมัน buff หลบอาจจะฆ่ายากกว่าเราฆ่านี่ด้วยเราเกลียด buff หลบ
Life is pain.
buff หลบเป็นอะไรที่ RNG เกินไป
Let me end it for you.
ที่เราต้องมาได้คู่กับบิเกลเนี่ยเพราะว่า passive สะท้อนเนี่ยมันจะสะท้อนแรงตาม
I'll take them out.
มันจะสะท้อนตาม damage อะไรเนี่ย จะสะท้อน damage critical 50% แก่ผู้โจมตีแปลว่าถ้าเกิดสาฮักตีเรามา 20,000 มันก็จะโดน damage คืนไป 10,000 แต่เสียดายสาฮักคนนี้ของห่วยมากตีเราไม่เจ็บด้วยซ้ำไม่รู้ของครบหรือเปล่าใส่เซ็ตเจาะก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตีเราไม่เข้าเลยห่วยมากๆแล้วก็ damage จะไม่สูงกว่าเลือดของเราซึ่งเลือดของเราคือ 16,000 นะ 16,000 ตอนแรกแต่ก็คือสะท้อนไม่ถึงเพราะว่า สฮักมันเบาหยองเลยแล้วก็ถ้าเราตายจะไม่สะท้อนด้วยเราถึงเอาอบิเกลมาด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเราโดดทุบหนึ่งทีฮยา เก่งมาก
You think you can take me? You're a bunch of sheep.
ทุกคนอาจจะคิดว่าตอนนี้ถึงคราวจบสิ้นของพี่ยามแล้วแต่ไม่ใช่พี่ยามมี Holy Sack
How do you like this?
ไม่เป็นไร Holy Sack ไม่มีไม่เป็นไรโอเคเราตีนี่
Oh, what's the matter?
แล้วเราก็กระทืบซาฮัก
Don't disappoint me.
ซาฮักน่าจะตายเพราะว่าซาฮักก็คือซาฮักเอาอะไรไปรอด
Well then, let's get wild.
เรา build เป็น speed เจาะเกาะเราไม่ได้บิวเป็นดูดเลือดเพราะว่าของไม่มี
This is not the time for remorse.
24,000 ตึงๆนักวอลคนเดียวฆ่าทั้งตีไม่ได้เป็นไปไม่ ได้
It is the time for pain.
นะ มันได้แค่ act ไปนั้นแหละ act ไปห้องนั้นแหละ
This is the manifestation of your karma.
act ไปเรื่อยๆ ทำอะไรก็ทำ เราไม่ว่าอะไรนะ
Do not be afraid.
ตีไป
Let me show you who's the best.
soul burn ไหม ไม่มี soul burn ให้ใครอยู่แล้วอาบิเกล
I have to smash the manners into you.
soul burn ไม่ คุ้ม โอเค ไม่มี damage แต่ไม่เป็นไร
How do you like this?
ซิลทั้งวัน ไม่เป็นไร
How absurd. You're a bunch of sheep.
ตีไม่โดน ไม่เป็นไรอา
Are you waiting for me?
บิเกลปิดเอง อีแน่ เรียบร้อยเก่งมากหนูเกลหนูเกลสุดที่รักของเราทำหน้าที่ ได้ดีมากโอเคเดี๋ยวเราไป
I guess sometimes good things happen.
รีวิวกันดีกว่าว่า เราคิดยังไงกับอีนาฟแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้เผื่อมี detail อะไรที่เราลืมไป เราคิดว่าวันนี้อีลีนาฟแสดงจุดที่มันควรจะเป็นได้ดีแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากดูที่เป็นแบบว่า showcase หรือ high-end หรือ guild war rank สูงๆเราคิดว่าคงต้องไปดูช่องอื่นเพราะเราคิดว่าเราคงไม่สุ่มตัวนี้ให้ ID ใครก็ตามในที่เราเล่นอะเอาว่า เราคิดว่ามันเก่งไหมเต็ม 10 เราให้ประมาณ 7 คือเท่าเซนาแสงที่เราเคยให้ตอนนั้น เก่งไหมเก่งมาก RTA ก็คงเก่งแหละ แต่เราคิดว่าเราคงไม่เอาเพราะว่า RTA เป็นคอนเทนต์ที่มันไม่ต้องรีบทำมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่แบบว่าต้องทำแบบจำเป็นขนาดนั้น แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการสุ่มอีนามาเพื่อลง RTA ไต่ rank เอา skin เซอร์เมียแสงข่าวร้ายมันไม่ได้ เพราะว่าตัวละครที่มันมาในช่วงก่อนจบซีซั่น 14 วันจะโดนแบน ดังนั้นตัวละครนี้จะไม่สามารถเอาไปลง RTA ได้ เดี๋ยวเราให้ลองกดดูให้ดูนะ เดี๋ยวหาว่าเราขี้โม้ตอนนี้เราอยู่ rank Gold นะ เพราะว่าเราเรียงแต้มอยู่ แต่ที่จริง มันขึ้น 1,600 เล่นสบายอยู่แล้วอ่ะแล้วก็นี่
You trying to start something?
โดนแบนนะเล่นไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวฟีด้ามาสัปดาห์หน้าโดนแบนด้วยเช่นกันแบนทั้งคู่ดังนั้นก็อย่าหวังว่าจะเอาสองตัวนั้นมาไต่ขึ้น RTA เอาทีมปัจจุบันให้แข่งดีกว่า แล้วก็อย่างที่เห็นว่ามันคือวันนี้ถึงแม้เราจะไม่ไปตีบ้านที่โหดมาก แต่เราก็ได้ตีตัวละครที่เป็น meta แล้วก็ได้รู้ว่าตัวละครไหนเป็น meta บ้างเฮดมืด เซน่าแสง แลนดี้แสงพวกตัวละครพวกนี้ เป็นตัวละครที่เป็นเจาะเกราะแล้วมันแรงมากๆจนมันยืนไม่ได้ แต่อีนาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า easy tank ชิวๆมีออเลียสยังไม่ตายเลย รับ damage แทนเพื่อนด้วย ชิวๆดูดเลือด ดาดาดสู้เอาสบายสบายเนี่ย เราเลยคิดว่าถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นปานกลางที่กำลังเริ่มต้น RTA หรือว่าแบบผู้เล่นระดับสูงที่มีปัญหาเรื่อง meta ตอนนี้ แล้วแบบว่าบ้านเซน่าก็สู้ไม่ได้ บ้านเฮดมืดก็สู้ยาก บ้านโอ้โห บ้านเจาะเกาะบ้านโอ้ยปวดหัวปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าไอเนี่ยจะมาช่วยอยู่ได้เยอะมากไอตัวเนี้ยมีอีกประมาณ 2 ตัวที่เราคิดว่ามันมีปัญหาด้วยก็คือเป็นบ้านซีโอกับบ้านดิลิก้าไม้ 2 ตัวนั้นน่ะคือมันจะมี เจาะเกาะใช่ไหมซีโอมีเจาะเกาะซีโอเจาะเกาะ skill ไหนบ้าง skill 3ที่เป็นเจาะเกาะ100%กับ skill 1ที่ตอนเบิ้ลรอบที่ 2 มันจะเจาะเกาะประมาณครึ่งหนึ่งเบาลงไปเยอะแต่แทงไม่ค่อยไหวนะแนะนำหา healer มาด้วย แต่ปัญหาของบ้านนั้นคือถ้าเกิดมีชูมืดอีนับมันจะความสามารถได้ไม่เต็มที่ต้องหาทางให้หยุดชูมืดให้เร็วที่สุดเพราะว่าชูมืดมันอันตราย ถ้าชูมืดมันกด 3 รอบที่ 2 ปุ๊บเราคิดว่ายังไงอีนับก็น่าจะไม่รอดเพราะมันคือ damage ของ injury กับ damage เพิ่มเติมไม่ใช่เจาะเกาะดังนั้นอีนับโดนชูมืดเล่นเละแน่นอนนะระวังเรื่องนี้ให้ดีด้วยแล้วใครการบ้านก็ระวังเรื่องนี้ให้ดีด้วยแต่ตอนนี้เราคิดว่าถ้าการบ้านทำทีมถึกมากๆอ่ะบางทีอาจจะไม่โดน creep หรือว่า creep ไม่แตกก็ได้เดี๋ยวรอดูทีว่ายังไงก็แน่ก็คือทำไปเลือดเยอะๆทำเลือด30,000 set barrier แล้วก็ใส่ออเลียสแล้วก็ไปเอาเบเลียนเอาแลนดี้ โคตรแรงโคตรถึกไปกันบ้านคู่ดูกันแล้วก็เราคิดว่าคน creep คง creep ไม่ลง creep ยากต่อให้ไปรู้หน้าแสงก็เถอะโดนไปก็น่าจะร้องอยู่อะไรแบบนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวประจำวันกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะมีตัวละครอะไรมารีวิวเพิ่มด้วย เนื่องจากว่าอันนี้เป็น ID ใหม่เราเลยคิดว่าคงจะดีถ้าเกิดได้ตัวละครแสงมืดมารีวิวเพิ่มอีกตัวหนึ่งเช่น ลูน่าแสง เซน่าแสง หรือว่าไข่แห่งการหลงผิด โอเคไข่แห่งการหลงผิดเป็นแสงมืด 5 ดาวที่ดีมากๆ อันดับแรกเลยคือ เดี๋ยวในถ้าเกิดเราเอา artifact ไปเนี่ยไปใส่ให้ตัวละครแล้วไปเวลสักประมาณ 500 เลเวลนะ ไข่อันนี้จะฟักออกมาเป็นลูน่าแสง ซึ่งลูน่าแสงเกิดจากไข่ ใช่ ใครๆก็รู้ว่ามังกรเกิดจากไข่ เป็นไข่แห่งความมืดที่บรรจุพลังงานปีศาจไว้ ไม่มีใครรู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน เรารู้มันคือลูน่าแสง ไม่ต้องเถียงเรา เรามีประสบการณ์เรื่องเกมนี้มากว่า 5 ปี ไม่ต้องมาบอกเราว่าอะไรอยู่ข้างในนะ เป็นการเพิ่มพลังป้องกันเมื่อพลังชีวิตน้อยกว่า 50 มากกว่าดิ มากกว่า 50 จะเพิ่มพลังป้องกัน ขอบคุณมากสำหรับไข่แห่งการหลงผิดที่จะฟักไข่มาเป็นลูน่าให้เราไปอนาคต เมื่อกี้เป็น fake news ผู้เล่นใหม่อย่าไปเชื่อเรามากนะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เราไปละ